มาที่เรื่องของการฉีดพ่นฆ่าเชื้อกันบ้างนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะที่สตูดิโอของเรานะคะที่ซอยอารีนะคะก็ได้มีการทำความสะอาดไปแล้วนะคะ ทางด้านของที่กระสาบนะคะก็มีการทำความสะอาดด้วย
ก็เป็นสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งเป็นในส่วนของออฟฟิศนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่ทำงานยังคงอยู่กันเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีทางด้านของ
ใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่กลุ่มผลิตรายการเนี่ยทำงานอยู่ตรงนั้นด้วย
ใช่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่จะต้องมีการไปทำความสะอาดฆ่าเชื้อกันนะคะ ทางด้านของคุณสมศักดิ์ศรีเพชรหรือว่าเคเยาวราชค่ะ ก็ถือว่าเป็นจิตอาสาอีกหนึ่งจิตอาสาดีๆนะคะ ที่บอกว่าสามารถที่จะไปฉีดพ่นฆ่าเชื้อในสถานที่ต่างๆ
ครับ
ให้สำหรับประชาชนที่มีความเดือดร้อนนะคะ
ครับ
ก็สามารถที่จะเรียกได้
และเขาก็ยังมานะครับฉีดพ่นฆ่าเชื้อโควิด-19
ใช่ค่ะ
เนี่ยให้กับทางสถานีของเราด้วยนะครับในช่วงเช้าที่ผ่านมานั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะทางด้านของคุณสมศักดิ์ศรีเพชรหรือว่าเคเยาวราชและคณะจิตอาสาเข้าฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 บริเวณสำนักงานของสถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรถนนปฏิพัฒน์กรุงเทพมหานครและพื้นที่โดยรอบประกอบไปด้วยพื้นที่อาคารทำการสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาบริเวณชั้นที่ 1 และชั้นที่ 2โดยการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 ในครั้งนี้นะคะสืบเนื่องมาจากที่มีการตรวจพบบุคลากรฝ่ายเทคนิคติดเชื้อโควิด -19 ณ บริเวณอาคารสถานที่ทำการชั่วคราวซอยอารีสัมพันธ์เมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาโดยสถานีได้มีการประสานกับนายสมศักดิ์ศรีเพชรหรือว่าเคเยาวราชค่ะซึ่งก็เป็นผู้ที่มีจิตอาสาที่ได้มีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 มาแล้วหลายพื้นที่นะคะก็อาทิสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ